ลาลาลา
ลาลาลาสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม
ลาลาลา ลา ลาลาลา ลาลา ลาลาลา
AvatarStar
ลา ลา
กับใครแนะนำตัวที
ฮะ
แนะนำตัว
ชื่อเบนค่ะ
เล่นค่ะไปเล่น
เบนค่ะ
ไปปวดหัวเล่น
ชื่อเบนนะ
เล่นเล่น
เฮ้ยหนูชื่อเบนนะเว้ย
เออ
เฮ้ยชื่อเบนนะ เฮ้ยชื่อเบนนะเว้ย
เรื่องมึง
เอออ้าโดนยิง
นี่พี่คิว <laughs> โชว์ไปหนึ่ง คิวซ่าเก็บไปแล้วค่ะ
ไม่อืม อะไรนักหนาไปข้างบนไป
คนดูจะหาว่าเขาเป็นตุ๊ด
เป็น
โหดนะฮะโหดกะหาว พี่คิวโชว์สเต็ปนี้อย่างเดียวเลยไม่ทำอะไรหรอกโอ้โดนยิงหัวฮะ
หมดแล้ว
โอ้ไปแล้วฮะปั๊บวินวอล์ก
ในแมปมันมี แต่ด่านนี้ด่านเดียวอ่ะอู้อู้อู้โอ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 ้ข้างบน
อุ้ยไม่ใช่ มันยังอยู่ในช่วง closed beta ไง แม่งมีแค่ด่านเดียว รอ open beta
ด่านนี้
โชว์สเต็ปโหดให้ดู
ด่านเดียวด่านโอ้ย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 
ปับ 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 ปับ
อุ้ยฝั่งเรามีเลเวล13ด้วยอ่ะ
ปับ ดูเวลาดูเอ้ยสังหารดูดิดูความโหดดิอุ้ยเจอไก่
อืมอืม
โอ้โห double kill
โอ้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 จะตายโอ้โอ้ใครก็ได้ช่วยไม่ทัน
โอ้ยโอ้ยคูณสาม
ทำไมต้องโหดด้วยอ่ะ
พอกันแล้ว
โอ้อะไรอ่ะ
สเต็ปโหดครับสเต็ปโหดนี่ดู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 นะดูนะ จะสอนสเต็ปโหดให้ดูเฮ้ยชึบ เฮ้ย
นี
โอ้ย
่
ตาย
มันจะฆ่าได้
ได้ที่สองเว้ย อะไรเนี่ยเบน
ไอ อะไรล่ะ
อะไรเนี่ย
ต้องเข้าใจว่าเล่นไม่เป็นอ่ะเล่นพีบีดีกว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวโอ้ยล้อเล่น
เออ มันนับ คือ คือดึกคือดึกตึ๊ด
เติร์ด เติร์ดตึงตึงตึง
จึงจึงจึง
โอ้ย
เออ
ปืนลั่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งบินแม่งบินแม่งโอ้โหหลายตัวเฮ้ย
เฮ้ยเบนมาช่วยเร็ว โอ้ยมันทะลุเขามันวิ่งทะลุเขา มันวิ่งทะลุเขา
สวัสดีชาวโลก
โอเค สเต็ปโหดสเต็ปโหด
เรามาอย่างเป็นมิตร
เฮ้ยเจอโอ้โห เฮ้ยที่หนึ่งดูดิดูสกอร์
เฮ้ยเฮ้ย มันมีไปดูดิ
ฮะ
แป๊บเดียวตายอ่ะ
ดูสกอร์ดิที่หนึ่งเฮ้อเฮ้อเฮ้อโหดจุงเว้ย
ที่สองแล้ว
จริงเปล่า
ดูดิ
โอ้ยที่สามแล้ว
วิ
อุ้ยโหดจุง สู้ไม่ได้เอาใหม่ เรายังเวล6
อืม
เวล อุ้ยเวล 3
วิสังหารได้ด้วยนี่
แอดติก เย้สังหาร ไหนพี่เบนเราฆ่าสองตายสี่ค่ะ
อนาถมากอะสกอร์
รถสเต็ปโหด อู้ ดู ดู ดู
อะไรอะ
ดูเฮ้ยอะไรอ่ะ ตายอ่ะโอ้โหอะไรอ่ะ
ยืนดูยืนดู
คนเราอ่ะดูคนเราเล่น
<laughs> อุ๊ยอุ๊ยใครยิง โอ้ยยิงละไกลเลย
เฮ้ยฮิว มีฮิวมีฮิวมีแอบฮิวนะเราเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอ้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 ย
เอื้อ ลืมดูอีกตัวมันซุ่มอยู่ ไม่จะไปแต่งตัวแบบนั้นมาก
ช่วยด้วย
ดู แม่สเต็ปโหดเล่นอย่างนี้เว้ยเบน
ยังไง
เอาบูดูดีดิอุ้ยดูยิงดิ
โคตรโหดอะ หัวแสบ
แม่ง นัดเดียวตายเลยวะ
โหดอะ
ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเบน
มันไม่ใช่โอ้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 เออแม่งเลย
ดูสไนเขานะเว้ย โคตรโกงอะ แล้วดูสไนเราดิสไนเราสไนอะไรเอ้ยมันสไนเดียวกันปะวะเอ้ยช่างแม่ง เป็นอยู่ไหนเนี่ยเขามองไม่เห็น
อยู่นี่ โอ้ยโอ้ยทิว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 
เย็ดเท่ตังหารพี่ทิวโหดค่ะ
เย็ด
เอออู้หูดอกเดียวบิน
ไหนว่ามันยิงจากตรงไหนอะ
มันอยู่ข้างบนมันซุ่มเว้ยสไนมันแรงมากอะดอกเดียวร่วงอะ
มัน นั่นไงเห็นแล้ว
ไอคนใส่ชุดออกแนวคาร์บอยหน่อย น่ะ เห็นแล้วเขายิงแม่ง รอมันขึ้นมา เขายิงแม่ง ขึ้นมาเด้ <coughs> เฮ้ย
ไม่เจอแต่คนในนี่วะ
เบนบวกเลย
บวกอะไรจะตายนี่
บวก
เห็นไหม วินั่นแต่งตัวน่ารักจังวะ
เอา สู้ไม่ได้อะ ดูดิ เออ ดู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 
มันไม่มี headshot เหรอวะ
ไม่อะแม่งยิงส่วนไหนมันก็สังหาร โอ้ยดูเขาตีมัน 7,000 หรือเปล่า 7,000 หรือ 700เอา
งง
ตีเกือบตายอะ อยู่ไหนเนี่ย
วิ่ง
แกอยู่ไหนเนี่ย
วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา วิ่ง
อ๋อย
เอ้าตายซะแล้ว แม่น่าเสียดาย โอ้ยิงไป 1,300 ไม่ได้แล้วสกอร์เราตกต่ำลง
เอ้ยยิงได้ด้วย
เบนเล่นชิลมากเลยอะจริง
ชิวปะ
ชิล
อ้าวตาย อานาถมากสกอร์ เออทิวโห
<laughs> ตาย ยิงแม่งไม่ได้
เว้ย วิใครอยู่ตรงนั้น ใครอยู่ตรงนั้นใครอยู่ตรงนั้น ใครอยู่
ว่า พอเขามามันรู้เว้ยเบน
ตรงนั้น
มันรู้เว้ยว่าคนเก่งมา
เอาจริงเบอร์
จริงดิ
ตายอีกแล้ว
ดีแล้ว ดีแฟนงานเจอ
The Turl
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับใช่แล้วครับเฮ้ยสอง แตกหัวแตกหัวแตก แตกครับหัวแตก
โอ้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 แค่นี้แค่นี้แค่นี้
ไม่ชอบเลยพวก assassin ด้วยกันโอ้โหแกกด tab ดูดิ assassin เกือบทั้งห้อง
ม่วงเต็มเลย
<laughs> assassin เกือบทั้งห้อง
แม่งม่วงกันเต็มเลย
โอ้โห เป็นอาชีพที่ฮิตมากนะตอนนี้
เอ้ยทิวข้างหลัง
เออ โอ้ยมันจะชนะแล้วดิ
ก็ใช่ไง
ดูเราดิเราสองคนมาแจกคิวนะ
เออใช่เออมาแจกคิวนะ
ดีตายแล้ว โอ้95แล้ว <laughs>
ไม่รอดหรอก
อยู่ไหน
เข้าใจเล่นไม่เป็น
ยิงแม่งไม่ตาย แม่งเวลอะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยเอ็ม
เฮ้ย
โอ้มันอยู่ที่1อ่ะค่า26ตาย8
โอ้โห
โอ้โห โหดไปแล้วอีกตัวเดียวเว้ยทำใจได้เลยเพื่อน
อาหา กลับบ้านแล้วเพื่อน
วาย
อ้าวตายแล้วเพื่อน
เรียบร้อย
ชน
เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยเฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้นการ์ดลุ้นการ์ด
มันยิง ได้อะไรมาเนี่ย
อู้ได้รับเหรียญทอง
อะไรอ่ะ
ได้มา7เหรียญเหรียญอะไรก็ไม่รู้
ได้ตังค์
ใช้ไม่เป็น
<laughs> ได้ 157 บาท
โอ้ย แค่ได้ตังมา182 บาทบวก91
ตึงตึงตึง
โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่รู้